เปิดไว้ก่อนนะพี่น้องจักสิบกว่านาทีหรือจักจังไดวันหนึ่งแต่เว้นงามงามมาตั้งบ่ทัน ค่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ก็ลืม อ๋ออืม เดี๋ยวเรื่องเยอะนะเออดีดีดี อ้าว ถูกว่าไฟที่มันจุด อันนี้ทำไม อืม นะ มาแล้วลูก แม่นึกว่าจะไม่มาแม่ว่าจะกลับไม่จากแล้ว แม่จะหนีจากแล้ว เดี๋ยวแม่เปิดน้ำให้ก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่เปิดน้ำให้ก่อนนะ นึกว่าจะไม่มา เดี๋ยวแม่ให้กินนะ เออเดี๋ยวแม่ให้กินเดี๋ยวแม่ให้กินแม่ดูก่อน น้ำมาขู่แม่ทำไมล่ะ มาขู่กันทำไมแล้วเนี่ย เออ เอา กินเดี๋ยวแม่จะไปซื้อของไหว้แล้ว สบายดีเด้อหนึ่งหลานน้องใจฮัลโหลลุมดุมลุมดุมลมลม เดินเดินชม อืม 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 เอาไปกินทำไมตรงนั้นน่ะ กินทำไมตรงนั้นมากินข้างในเนี่ยลูก อร่อยไหมแม่จะไปทำ แม่ก็กลัวหนูหิวแต่ก็ลูกจะไม่ได้กินนะนะจะกินก้างนะลูกนะ หนูสิ ไม่ลืมจะเอานี่ไปให้ไอ้แมวเนี่ยลืมเอานี่ไปให้แมวบ้านก่อน แมวแมวจร จะเอาอันนี้ไปให้แมวจรลูก ก็ไม่ใช่แมวจรแมวบ้าน แมวจรหากินคนไอ้ไอ้เรา โอ้ยแม่ปวดหัวจังวันนี้ไม่ได้นอนเลยแล้ววันนี้ก็จะไปซื้ออาหารมาไหว้แล้วก็จะทำงานบ้านอยู่พรุ่งนี้ก็จะไหว้โอ้ยเหนื่อยแล้วเกินลูกเอ้ย หิวกันห้าก็ไม่ลูกหิวใช่ไหม อืม หิวมากเลยลูกอ่ะ รีบกินรีบกินแม่จะได้กลับบ้าน อร่อยไหมลูกเนาะหิวใช่ไหม น่ารักจังเลยหิวได้ไหมลูก ออกลูกกี่ตัวนะหืมลูกออกลูกกี่ตัว ตัวสีไหนบ้างแม่อยากเห็นแต่อย่าเพิ่งออกมานะเดี๋ยวหมากัดอะไรกัดแม่ก็จะกลับบ้านไปหาซื้ออะไรได้แล้ว นั่งเล่นสักหน่อยก่อนสู้ๆเด้อพี่น้องสู้ๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ชื่อว่าล่มหรือลุ่มเนาะนี่ดูอย่างน้องพี่น้อง โอ้ปวดหัวพี่น้องปวดหัว มื่อนี้ก็ไปหาทำคลิป หาทำคลิปไปหาซื้อของมาไหวมื่อนี้ก็ไปหาบ้านในพ่อจะไปหาอีกจังหน่อย เออสิได้ เขาสิไหวคนที่มาเฮียนก็จะได้เมียนเฮียนอีกก็จะได้ ไหวมืออื่นเมื่อยพี่น้องจักสิยังว่าชั่วโมงอยาก กับบ่วิ่งอะไรเงินกับบ่แลนนี่ละคลิปก็ต้องหาเนาะพี่น้องนะ มันได้ทำมาแล้วนะ เป็นเพื่อนแล้วเขาก็กลับแล้วเนี่ย สบายดีจ้าสบายดีโอ้ยขุมทองเอ้ยน่ารักจังเลยให้แม่สงสารจังเลยลูกเอ้ย อ่า ออกลูกกี่ตัวไม่รู้โอ้ยปวดหัวลูกเอ้ย ไม่ได้นอนวันนี้ไม่ได้นอน ถ้านอนถ้านอนมันก็ไม่ได้อะไรเนาะถ้าไม่นอนมันก็ไม่ไหวเนาะพี่น้องเนาะร่างกาย ขุมทองอร่อยไหมแม่จะกลับแล้วเด้อน้ำก็เอาไว้ไม่ได้นะเนี่ยเสี่ยงไว้นั่นเนี่ยถ้าเขามาตรวจเห็นเขาก็จะปรับอีกนะเนี่ยพี่น้อง อืม เห็นไหมหมาตัวนี้มันจะมาจอบอุ้ยมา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  ขุมทองขุมทองมาลูกมาอย่าไปแล้วเขาจะกัดขุมทอง ขุมทองลูกมามาเดี๋ยวแม่รักษาให้ขุมทอง ขุมทองรีบมาขุมทอง ขุมทองรีบเข้ามาลูก ขุมทองรีบมาลูกรีบมากินขุมทองขุมทอง ขุมทองรีบมาลูกรีบมา ขุมทองอย่าไปสู้นะลูกนะขุมทองอย่าไปสู้กับเขาลูกเดี๋ยวเขาจะกัดเอาลูก ขุมทอง อ้าวอ้าวอ้าวขุมทอง <laughs> ว่าย่านหมาอะไรแล้วมันไล่หมาซ้ำ <laughs> โอ้ยอีแม่ย่านหมาไล่ไปไล่หมาซ้ำขุมทองมาลูกมา ดีนะหมาเดินนั่นน่ะลูกไม่งั้นหมาไอ้นั่นมันจะ มากลับมาลูกโอ้ยสงสารเนาะเขามีลูกเขาก็ห่วงมาลูกมากลับมาเร็ว โอ้ยล่ะเอ้ยอีแม่ย่านหมากัดมันจะสู่หมาเลยมามากลับมาลูกเร็วขุมทองรีบมาลูก รีบกินรีบไปลูก แมวจรมันต้องอย่างนี้ระวังอย่างนี้มันจะอยู่ได้มาลูกมากลับมา ขุมทอง ขุมทองมาลูกมา ขุมทองเอ้ยไล่หมา <laughs> อีหล่าก็เก่งแหน่ อีหล่าก็เก่งแหน่ อืม มารีบมาลูกแล้ว มันห่วงลูกมันนั่นน่ะ เขาห่วงลูกเขานั่นน่ะ ไม่รู้เขาเอาลูกเขาไปไหนอะ สงสารนะลูกเนาะ ไม่รู้ว่านางจะไปไหนนะ ลูกนางไม่รู้ออกอยู่ไหนนะ มันห่วงลูกมันนะไม่เห็นหมามันจะรีบไปหาลูกมันไม่รู้มันออกลูกไว้ที่ไหน สงสารจังลูกเอ้ย ไม่ว่าจะจับไปอยู่บ้านหนูก็ออกคลอดลูกก่อนไม่งั้นนะ จับไม่ได้ไม่งั้นนะ คลอดลูกก่อนถ้าจับไปลูกก็หิวเนาะ แต่ว่านางจะไปไหนนะ ไม่รู้นางไปแอบคลอดลูกไว้ที่ไหนไม่รู้นางพักที่ไหน บ่ย่านหมาเลยว่ามันบ้านหมาสิคุบเล่าไปเล่าไปคุบหมาแบบนี้ คุ้มทองกลับมาลูกคุ้มทองมากินอาหารแล้ว คุ้มทองรีบมาลูกมาห่วงลูกเหรอลูกแกอยู่ไหนล่ะลูกฮะหนูออกลูกไว้ตรงไหนอะ หืม หืม คุ้มทอง แม่เป็นห่วงหนูนะมาลูกมาเห็นหมานึกว่าสิแล่นหนีกงแต่เขาคู่เขาไล่เขาซ้ำดีได้หมาหมาขี่ขาดเธอได้หมาเขาจะรุ่มหมามูเขาจะรุ่มมาลูกเอ้ย ที่แต่ก่อนเนี่ยเขารุ่มกัด ลูกตายแม่รอด คุ้มทองมาลูกมาไปสู้หมาไม่ได้ลูกนะ ฮะเป็นห่วงลูกแกเหรอฮะ มาลูกมา มากลับมาลูกแล้ว กลับมาคุ้มทองกลับมาอ่า อันตรายนะลูกไปไล่หมานะหนูไปไล่หมาทำไมแม่บอกให้หลบหนูก็ไปไล่เขามาลูกมา ไม่รู้ลูกเขาอยู่ไหนเขาจะห่วงลูกเขา เขาเห็นหมาแล้ววิ่งไปทางนั้นเขาจะ ปกป้องลูกเขาเนาะความเป็นแม่เนาะ ความเป็นแม่เป็นพ่อของสัตว์เนาะ ยังยังยังดีกว่าคนบางคนเนาะ คุ้มทองกลับมาลูกคุ้มทอง เดี๋ยวลูกนางไปเอา เช่าไว้ทำไมอะเช่าแล้วไม่ทำโอ้ยแพงก็แพง เอาลงแค่นี้แหละพี่น้อง